สวัสดีจ้าเพื่อนๆ น้อยทำสวนนะจ๊ะ วันนี้แม่น้อยจะพามาดู การปลูก หน่อไม้ฝรั่งค่ะเนี่ยเห็นไหม อันนี้แม่น้อยปลูกไว้สัก กี่เดือนได้ประมาณ5 เดือนแล้วค่ะ แล้วทีเนี้ยตรงนี้มันเป็นชายคาพอดีใช่ไหมคะแล้ว น้ำฝนนะคะจากชายคาเขา ตกลงมาเยอะมากเนื่องจาก หลังคานะคะ รางน้ำอ่ะมีใบไม้ไปอุดเยอะเนาะ ยังไม่ได้ให้เขาปีนขึ้นไป เอาออกมาเลยนะคะ ก็เลยเนี่ยฝนตกลงมา มาซ้อเอาหน้าดินของเขาอ่ะ พังเรื่อยๆทุกวันนะฝนตกทุกวันค่ะ วันนี้มีแดดนะคะแม่น้อยก็เลยมาเนี่ยขุดดินขึ้นให้เขา ขุดหลายครั้งแล้วค่ะก็เป็นเหมือนเดิมอีกคงต้องแก้ที่รางน้ำแล้วเนาะ น้องก็เลยเนี่ยค่ะ ลำต้นก็เลยเล็กอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของ หน่อไม้ฝรั่งที่มีอายุน้อยๆนะคะ วันนี้จะพามาปลูกเดี๋ยวไปดูต้นพันธุ์กันก่อนเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆนี่คือต้นพันธุ์ของหน่อไม้ฝรั่งนะคะที่แม่น้อยได้ไปขุดมาจากสวนของญาติแม่น้อยนะคะ เขาซื้อพันธุ์มาปลูกค่ะเขาซื้อเหง้ามาปลูกเนี่ยค่ะเขาซื้อเหง้าแบบนี้มาปลูกนะคะแล้วทีนี้ เหมือนกับว่า เขายังไม่ค่อย คือยังปลูกไม่ค่อยชำนาญในเรื่องของ หน่อไม้ฝรั่งอะเนาะเขาก็เลยเหมือนกับรื้อแปลงทิ้งเพราะว่า หน่อเขาเล็กเขาก็เลยแบบจะปลูกอย่างอื่นนะคะเขามี ความสามารถในการปลูกกุ้ยช่ายได้งามมากเลยนะคะ เนี่ย แม่น้อยก็เลยขุดมาค่ะเขาให้มาเนาะ วันก่อนเขาให้มาแล้วทีเนี้ยในแปลงเขายังไม่ปลูกอะไรแล้วมันยังงอกขึ้นมาอีกแม่น้อยก็เลยขอขุดมาปลูก3ต้นนะคะ งอกขึ้นมา3ต้นเนาะ เนี่ยมันอยู่ในดงอันนี้ค่ะ เขาเหลือไว้ในดงของ แห้วหมูค่ะ แห้วหมูเต็มเลย เนี่ยเขาทิ้งจริงๆนะคะเพื่อนอยู่ในดงของแห้วหมู แปลงนี้มีแต่แห้วหมูเลยค่ะเราเห็นเขาขุด อันเนี้ยเขาขุด หน่อขุดหัวของแห้วหมูเนี่ยออกทิ้งบ่อยมากก็ยังไม่หมดนะคะเมื่อก่อนบ้านแม่น้อยก็เต็มเลยค่ะแห้วหมูทีนี้แม่น้อยมา ทำไมอยู่ๆก็มาหายเพราะว่าเราขุดดินแล้วก็ใส่น้ำหมักเนี่ยค่ะ น้ำหมักของเราราดรถไปบ้าง ไม่มีแล้วค่ะตัวนี้ ไม่เหลือแล้วค่ะไม่รู้ทำไมเนาะ แต่ว่าบ้านของ ญาติแม่น้อยเขาก็ปลูกแบบอินทรีย์นะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำน้ำหมักอะไรจริงจังเหมือนแม่น้อยเนาะแม่น้อยนี่ทำแบบทุกอย่าง อะไรที่หมักได้ก็คือเอามาหมักทุกอย่างอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะหมักทุกอย่างเน้นการ กำจัด เนี่ยกำจัดพวกวัชพืชของเหลือใช้เศษอาหารเนี้ยค่ะ ใส่ไว้นี่เราก็จะทำปุ๋ยหมักต่อไปนะจ๊ะนี่เห็นไหมถอนออกแล้วเราก็จะได้ ลักษณะกอเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยนี่ก็คือ เง่าเขานะคะเนี่ยเง่าเขาเนี่ยค่ะ เง่าเห็นไหม เง่าแล้วนี่ก็คือต้น ต้องค่อยๆเดี๋ยวจะหัก ค่ะต้นเขาจะสูงแค่นี้ กอนี้สูงแค่นี้แต่กอนี้จะสูงเยอะอยู่ค่ะเนี่ย เห็นไหมสองกอนี้จะสูงต้นสูงเยอะอยู่ นี่แม่น้อยได้ทั้งหมด3กอนะคะ3เง่านี่ค่ะเขากำลังจะแตก หน่อมาอีกแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันเลยเนาะ ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆตรงแปลงนี้เลยค่ะที่แม่น้อยจะปลูกนะแม่น้อยก็ได้ขุดหลุมเอาไว้3หลุมแล้วนะคะ ลึกๆหน่อยนะคะเพราะว่า เราต้องการให้ปุ๋ยเนี่ย ที่แม่น้อยใส่ก็จะเป็นพวกใบไม้เหมือนเดิมค่ะ ต้องการให้พวกใบไม้นี่ก็จะเป็น บวบอะค่ะ ลูกบวบที่เขาแก่เขาแม่น้อยหมักเอาไว้ระยะหนึ่งแล้วแหละแต่ยังไม่ย่อยดีเนาะแล้วก็เครือบวบใบไม้แห้งเนี่ยค่ะ1ชั้นแล้วใช่ไหมคะ หลุมแม่น้อยเห็นไหมเนี่ยหลุมก็จะกว้างประมาณเนี้ยค่ะประมาณเกือบศอกนะคะ แล้วก็ลึกลงไปประมาณ ศอกเกือบศอกเหมือนกันค่ะ ศอกเรานี่นะคะ ใส่แบบนี้แล้วนี่ค่ะ2นี่นะหลุมที่2อันนี้ก็หลุมที่3ค่ะ แล้วทีนี้แม่น้อยมีจอกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ดินหมักของแม่น้อยอีกอย่างหนึ่งนะคะ จอกนี่ก็คือจะช่วยเพิ่มคลอโรฟิลให้กับดินเนาะให้กับ ใบไม้แห้งเนี่ยค่ะที่เราจะเอามาย่อยอ่ะตัวนี้จะไปช่วยย่อยใบไม้แห้งให้เราดีเนาะตัวนี้ค่ะนี่ใส่ลงไป สักหยุมหนึ่ง2หยุมเพราะเรามีหลายหยุมอยู่ อ่ะโอเค ไปใส่ตรงนู้น ตัวนี้จะช่วยย่อยดีมากเลยนะคะ ย่อยเร็วมากเลยตัวนี้แม่น้อยเคยเอาไปย่อย เคยเอาไปใส่ในปุ๋ยหมักแล้วช่วยย่อยดีมากเลยค่ะ ปุ๋ยพืชสด เหมือนกับพวก ผักตบชวานะคะ ประเภทเดียวกันเนาะ อยู่ในน้ำ อันนี้มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ เนี่ยเขาแก้อาการท้องมาร ปวดท้องนะ เอาไปต้ม น้ำ3ส่วน ให้เหลือ1ส่วน เคี่ยวให้เหลือ1ส่วนเนี่ยเนาะ เนี่ยจอกเราเนี่ยค่ะ จอกก็จะมีอะไรอะเขาเรียกว่าจอกเล็กจอกใหญ่ อันนี้จะเป็นจอกใหญ่นะคะ ของแม่น้อยจะเป็นจอกใหญ่เนาะ ช่างเถอะเราเอามาทำปุ๋ยวันนี้ เสร็จแล้วก็ ใส่ปุ๋ยหมักลงไป ดินหมักนี่แหละค่ะ ใส่ดินหมักลงไป เทเลยดีกว่าค่ะ ช้า อันนี้อีกหน่อย หมดค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ เกลี่ยหลุมให้เขานิดนึง ยกมา ต้นเขาจะหักเนาะ แม่น้อยว่าจะไม่ตัดต้นออกนะคะ เพราะว่าอยากให้เขายาวต่อไปเลย เพราะเราขุดเหง้าเขามาเนี่ยเราได้ดินมาด้วย เขาน่าจะ เจริญเติบโตได้ต่อเลย โดยไม่ต้องตัดใบตัด ก้านออกเนาะ โดยไม่ต้องตัดใบตัดก้านออกเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้หอบค่ะ เหนื่อย <laughs> ทำอะไรนิดนึงก็เหนื่อยค่ะ อายุมากแล้ว เอ้ยยังไม่แก่นะคะ อายุมากเฉยๆ เห็นไหม ตั้งเอาไว้ก่อน อ่ะ ต่อไปอันนี้ เนี่ย หลุมนี้ อ่ะ สับๆลงหน่อย เนี่ย ใต้นี้เป็นแต่ พวก ใบไม้ที่ ทั้งแห้งทั้งสด อุ้ย เป็นปุ๋ยชั้นดีให้ ผักทุกชนิดเลยค่ะ ถ้าเราปลูกผักทุกชนิดนะคะ แล้วเราขุดหลุมแบบนี้นะ หมายถึงว่า กระเจี๊ยบก็ดี หน่อไม้ฝรั่งก็ดี เผือกก็ดี พริกก็ดีนะ แบบนี้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยเลยค่ะ ใส่นานๆ เดือน2เดือน3เดือนค่อยใส่ที เพราะเราเน้นรดน้ำหมักเอานะคะ แล้วเราก็ เนี่ยรองก้นหลุมด้วยวิธีเนี้ย เนาะ ยกค่ะยก โอ้โอ้กล้องกล้องค่ะกล้อง ใครจะไม่ช่วยแม่น้อยถือกล้องหน่อยมา เนี่ยค่ะ นี่นายกให้ดูเนี่ย กอใหญ่นะคะ เนี่ยกอใหญ่กอใหญ่อยู่เขาเรียกอะไรนะคะ เง่าใหญ่เนาะ เขาเรียกเป็นเง่าใช่ไหมคะเอื้อ นี่ค่ะ เห็นไหมแล้วก็เหลือหลุมโน้น ทำหลุมให้ดีก่อน ยกมา ยกมาเนี่ยค่ะเง่าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เอาวาง เอาใบมาพิงไว้กับกระเจี๊ยบก่อนนะจ๊ะ อ่ะกดลงไปนิดนึง ดินที่เหลือก็เคาะลงไปค่ะ โอ้ย อ่ะ เวียนหัวนิดนึงนะคะเพราะแม่น้อย มันไม่สะดวกจะตั้งกล้องเนาะ ก็โกยดินลงไปเลยค่ะ เห็นไหมหินแม่นไม่น้อยเยอะมากเลยต้องเก็บออกนะคะ ขุดลงไปนี่ นี่ยังว่าดินที่เราเตรียมแปลงเอาไว้นะคะ ถ้าดินที่ไปขุดแบบไม่ใช่เป็นที่เตรียมแปลงเนี่ย นี่แหละค่ะหินอย่างแม่น้อยเคยถ่ายให้ดูนั่นแหละเยอะ ต้องใช้ความพยายามในการ <laughs> ขุด เนี่ยฝังแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวก็รดน้ำพอดินเปียกนี่จะรดดีไหมเนี่ย วันนี้มีแดดค่ะฝนอาจจะตกช่วงบ่ายช่วงเย็นเพราะว่ามีฝนทั้งอาทิตย์อีกแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหม ได้ไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวก็รอเก็บ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะไปปลูกสองกอนั้นเนาะ นี่ก็เป็นปุ๋ยหมักของแม่น้อยนะที่หมักเอาไว้ทั้งในรถยนต์ทั้งในกระสอบถุงปุ๋ยเนี่ยค่ะ เห็นไหมวันนี้ก็ได้เอาถุงปุ๋ยใบนี้มา เอาใบไม้ไปใส่หลุมก้นหลุมเมื่อกี้นะคะ นี่แม่น้อยหมักเอาไว้ ได้สัก2 อาทิตย์แล้วค่ะอาทิตย์2 อาทิตย์ได้ละ ใส่น้ำหมักเอาไว้แล้วเอาเราใส่เศษอาหารลงไม่ใช่ขอโทษค่ะใบไม้แห้งนะลูกบวบลูกอะไรก็ใส่ลงไปนะ ใบไม้แห้งใบไม้สดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราดน้ำหมักทั้งน้ำทั้งเนื้อลงไปเนาะเปลือกสับปะรดอะไรที่เราหมักต่างๆเอาเนื้อมันลงไปด้วยค่ะแล้วก็มัดถุงปุ๋ยเอาไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย ทีนี้พอเราวางไว้เนี้ยต้นไม้เราเนี่ยก็เห็นไหมมีดอกมะเขือเนี่ยมะเขือนี่ทิ้งไว้นานแล้วนะคะ ไม่ได้สนใจเขาเลย ต้นไม้เรานี่ก็จะออกเนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบก็ได้ออกลูกออกอะไรให้เรากินเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวแม่น้อยจะปลูกอันนี้ต่อเนาะสองต้นนี้ต่อ เพื่อนๆจะได้ไปปลูกกันบ้างนะคะ มาดูแม่น้อยมาดู <laughs> ขออภัยค่ะ มาดูแม่น้อย นานๆ เสียเวลาเนาะ อ่ะ ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉันตาย ไปแล้วจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจแม่น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ